กลับเข้าสู่รายการหัตถจิตนะคะสำหรับในช่วงนี้แม้ว่าจะเป็นช่วงสุดท้ายแต่คุณผู้ชมยังสามารถส่ง
ครับ
SMS เข้ามาให้อาจารย์วิเคราะห์เรื่องราวรวมไปถึงออกแบบลายเซ็นกันได้นะคะแล้วก็อย่าลืมนะใครอยากจะบูชากริชครูยังสามารถโทรเข้าไปสอบถามกันได้นะไม่รู้ว่าเต็มหรือยังต้องถามทีมงานก่อนเลย
ต้องครับ ใช่ครับ ใช่แล้วครับ
เอาล่ะมา SMS กันต่อเลยดีกว่านะคะ สวัสดีอาจารย์ครับ <laughs> คุณกฤษษาคิดถึงครับอยู่ชัยภูมิทำอย่างไรถึงจะได้เจออาจารย์ที่เป็นที่รักครับโอ้อยู่ที่ชัยภูมิงาน23
อ๋อนะครับ
พฤศจิ
ฟังดีๆนะครับคุณกิตสานะครับจะเจอกันที่ชัยภูมินะที่จะไปช่วยนะวัดนี้ให้สำเร็จเสร็จสิ้นนะครับก็จะเป็นวันที่เท่าไหร่นั่งง่วยนะ
ค่ะ 23 พฤศจิค่ะ
23นะครับ23พฤศจิกายนเจอกันประมาณ 10 โมงตรงที่นั่นนะครับแล้วก็มีโอกาสได้ถวายพระพุทธทาสพร้อมๆกันด้วยนะครับก็อยากทราบอะไรต่างก็โทรหมายเลขนี้เลยนะครับอ่ะคุณกิตสาลายเซ็นก่อนเลยนะครับ
จ้ะหรือใครอยากจะไปเข้าร่วมพิธีใหญ่ก็นี่เลยค่ะ4 และ 5 ธันวาคม
4-5 ต้องมาเลยครับโอ้โหนะเป็นพิธีใหญ่จริงๆนะครับพระนี่มูลค่าประมาณร่วม10 ล้านแล้ว
ใช่ค่ะบอกว่าใครพลาดไปรอบนี้นี่ต้องบอกว่าเสียดายแน่ๆ
นะครับ ไม่เคยนะเกิดมาเนี่ยแต่ครั้งนี้น้องมวยอาจารย์เพิ่งเคยได้มีโอกาสได้สร้างเขาปกติก็ 3-4 แสนร่วมกันทำบุญกันแต่ครั้งนี้ยิ่งใหญ่
นี่ 10 กว่าล้าน
เพราะว่าเรามีโอกาสที่ใหญ่ที่สุดเพราะว่าอะไรแฟนรายการทุกคนเนี่ยมาด้วยแรงใจแรงฮึดเลย
ค่ะ
นะฮะจนสำเร็จเสร็จสิ้น
ใช
เคยส่ร้างหนังสือนะจำได้ไหมหนังสือที่เราทำกันเนี่ย
จำได้หนังสือสวดมนต์ตอนนั้น
สวดมนต์ก็ 2-3 ปีแต่เนี่ยแล้วปีเดียวเสร็จโอ้รวยปาฏิหาริย์จริงๆครับ
แล้วก็เนี่ยแหละค่ะแรงครูเรามาร่วมกันด้วยนะคะ SMS ต่อมาเลยค่ะ
ครับ
คุณจิตติพล
ครับ
เรียนอะไรดีแล้วก็สมัครนั่งกสิณไฟแล้วครับ
โอ้เนี่ยสาธุอนุโมทนาบุญจิตติพลนะจำไว้ว่าสติปัญญาคุณนะไปเรียนทางสถาปนิกดีครับแล้วก็เป็นเรื่องของวิศวะคอมเนี่ยคือไปทางคอมพิวเตอร์ไปได้ดีนะไปได้สวยอันทีต่างๆก็ได้นะฮะจิตติพลลายเซ็น
ด้านบนค่ะ
นี่วัยรุ่นสมัยนี้น้องมวยสังเกตไหมนั่งกรรมฐานเยอะสมาธิมากนะครับอาจจะมีเรื่องของพิธีกรรมเล็กๆน้อยๆแต่ส่วนใหญ่แล้วมาเพื่อการปฏิบัติธรรมจริงแล้วไม่ใช่100
ใช่
200ตอนนี้โอ้เรือนพันนะฮะ
เยอะมาก ค่ะ
ร่วม 2,000 ท่านนะที่มีโอกาสได้มาร่วมนั่งกสิณไฟเตโชธาตุอย่างต่อเนื่องทุกๆเดือน
ใช่ค่ะ
ผมก็จะทำนี้ท่านผู้ชมให้กำลังใจกันนิดนะครับมากันนั่งกันเยอะๆเพราะไม่ได้เสียสตุ้งสตังค์ส่งเสริมนะพระพุทธศาสนาด้วยนะครับกรรมฐานสมาธิจะได้ไม่สูญหายไปนะครับ
แล้วก็สามารถนำไปปฏิบัติต่อกันได้เพราะที่มานั่งเนี่ยอาจารย์ก็จะมอบซีดีกลับไปนั่งต่อได้ด้วย
ถูกต้องครับ ใช่ให้ฟรีๆ
SMS ต่อมาจ้ะ SMS ต่อมาค่ะคุณ
ครับ ดีเจอ๋อเขาชื่อเล่นชื่อดีเจไม่ใช่หรอกเขาจัดรายการวิทยุแหม
ดีเจ บอกว่า หรือเปล่าอย่างนี้
ครับ
บอกว่าไม่ค่อยสบายค่ะจะหายทางนั่งกสิณไฟไหมคะ
นะครับ
ขอพรครูด้วย
คงชื่อดีเจจริงๆนะครับพอหันไปสุขทองหลางนี่ใส่ชื่อดีเจจริงๆไม่ค่อยสบายจะหายไทยนั่งกสิณไฟผมเชื่อว่าหายนะครับแล้วคุณเองแรงศรัทธามาก่อนปาฏิหาริย์ก็จะตามมาศรัทธามาพร้อมกับปาฏิหาริย์สำเร็จครับคุณดีเจ
ถือว่าคุณดีเจ ใช่ค่ะ คุณดีเจนะ
ลายเซ็นครับ
แล้วตอนนี้ก็พยานก็เหลืออีกหนึ่งท่านเนาะมาลุ้นว่าใครจะเป็นผู้โชคดีได้รับไป
นะครับ ดีเจนี่ฮะลายเซ็นครับ
SMS ต่อมาค่ะ คุณพานุพันธ์
ครับ
จะขายบ้านเลขบ้าน 150/34 จะขายได้ไหมแล้วก็เมื่อไหร่
150/34 ขายได้ไหมเปอร์เซ็นต์ขายสูงนะครับแต่ขายได้ช่วงประมาณต้นปีนะฮะขออภัยปลายมกรานะแล้วก็ต้นกุมภาขายได้ครับราคาใกล้เคียงที่คิดนะครับ 10% โอเคครับ
คุณพานุพันธ์
จะได้มาสร้างพระด้วยกันนะฮะ นี่อย่าลืมนะฮะโอ้โหอยู่ตรงนั้นเองเข้ามาบางนานิดเดียววันที่4มาร่วมกันอยากขายบ้านถ่ายโฉนดที่ดินมาเอารูปบ้านมานะฮะอันนี้ไม่ได้บอกว่าทุกบ้านนะต้องตั้งใจให้เต็มร้อยนะครับเอาบารมีครูบาอาจารย์เอาบารมีบุญเราเนี่ยมาส่งเสริมกันนะฮะไม่ใช่เปิดอะไรว่ารวมศูนย์รวมในหน้าไม่ใช่
ค่ะ
นะฮะมาด้วยใจก่อนสิครับแล้วความสำเร็จก็จะตามมา
ใช่ต้องตั้งจิตให้มั่นก่อนนั่นเอง
ใช่ครับ
SMS ต่อมาค่ะคุณประภัสสรนะคะบูชาพระแล้วก็ดอกไม้อะไรดีเมื่อไหร่จะหมดหนี้ขอลายเซ็น
บูชานะฮะพระนอนนะครับพระนอนวัดไหนก็ตามแล้วก็ขึ้นไปสีบางจามคู่หนึ่ง รวมถึงนะฮะมะลิ2 พวงนะเมื่อไหร่จะหมดหนี้ทุเลาเบาบางนะฮะหลังจากเดือนเกิดผมว่าน่าจะดีขึ้นแล้วล่ะครับนะฮะประภัสสรลายเซ็นครับ
ตอนนี้พยันนะคะเหลืออีกหนึ่งท่านเราต้องมาลุ้นว่าใครจะเป็นผู้โชคดีได้รับไปนะสำหรับพยันศรีครูเทพนั่นเอง
นี่ฮะ ครับ
SMS ต่อมาค่ะ
มาที่คุณ
คุณเพลินค่ะ
ครับเขาอยู่แปดริ้วนี่เอง
ขอลายเซ็น หนูว่านามสกุลชาวแปดริ้ว
ก็ฉะเชิงเทราไง นะ <laughs> ครับเอาสวัสดีชาวฉะเชิงเทรา
ค่ะ ขอลายเซ็นด้วย
ได้เลยครับคุณเพลิน
คุณเพลิน
ครับ ให้เพลิดเพลินกับลายเซ็นนี้นะครับเป็นลายเซ็นหนุนธาตุทั้ง4ดินน้ำลมไฟประกอบเป็นอาการทั้ง32ภายในลายเซ็นนี้นะครับ
SMS ต่อมาค่ะ
มาที่คุณ
คุณชัดชัยค่ะมีโอกาสจะได้รถหรือเปล่าลายเซ็นได้แล้ว
มีโอกาสได้รับรถไหมนะฮะจัดใช้เนี่ยความโอ้โหความหวังคุณตั้งใจไว้เยอะสำเร็จครับนะขอให้ความสำเร็จนั้นจงสมปรารถนาครบอย่างพยัญ
ยังเหลืออีกหนึ่งท่านค่ะ
ท่านนี้เลยครับน้อง
มอบให้คุณฉัตรชัยเลย
มวย <laughs> พ่อพุทธชัยนะครับน้องมวยพ่อคุณพยันมอบพยันให้เลย
ค่ะ ใช่บอก
นะครับครบถ้วนบริบูรณ์
เอาล่ะแต่ตอนนี้ค่ะเรื่องราวของตำราความเชื่อโบราณกันบ้างดีกว่าการมีผ้ายันอกเลาไว้บูชาเป็นอย่างไรชมเลยค่ะ
ครับ ครับ เป็นอย่างไร ครับ เชิญเลยครับ กับตำราความเชื่อกับหัตถจิตวันนี้นำเสนอเรื่องราวของพระยันตราอกเราลักษณะเป็นรูปบานประตูวิหารนั่นเองพระพุทธชินราชนะครับก็จะเห็นว่าประดิษฐานอยู่ที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุพิษณุโลกนะฮะซึ่งการสร้างพระยันลักษณะนี้นิยมกันมาตั้งแต่สมัยโบราณโบราณนะฮะโดยนำหมึกไปทากับอกเราหลายคนสงสัยว่าอกเราคืออะไรท่านผู้ชมอกเราก็หมายถึงแท่งไม้หรือส่วนที่ทำเป็นแนวยาวเพื่อใช้เป็นตัวประกบระหว่างบานประตูสมัยก่อนและมีตัวกลางไม้ทำเป็นรูปเหลี่ยมขนมเปียกปูนในท่าตะแคงกั้นอยู่กึ่งกลาง อกเลานั่นเองถือว่ามีดีอยู่ในตัวนะไม่ต้องเสกอีกนะครับนิยมกระทำกันในช่วงที่บ้านเมืองจะมีสงครามสมัยก่อนนะจนหลังๆก็กลายเป็นธรรมเนียมเพณีนะฮะเอาพยันอกเลานี้จัดสร้างขึ้นมาหลังช่วงสงครามอินโดจีนพยันอกเลานั้นสร้างจากผ้าดิบประทับตาวัดสองตราเหมาะสำหรับติดบูชาบ้านเรือนกัน ไฟนะฮะกันโจรขโมยเป็นเมตตามหานิยมแล้วก็สารพัดแต่อธิษฐานเหมาะเป็นของที่ระลึกในโอกาสช่วงปีใหม่ด้วยนะและพิธีสำคัญต่างๆเราก็มักจะได้เห็นบ้างบางครั้งบางคราวแต่เดี๋ยวนี้หาชมยากนะครับก็คือถิ่นฐานมาจากทางพิษณุโลกนะครับ
อืม ค่ะ อืม
ครับผมทางวัดพระศรีรัตนมหาธาตุนั่นเองนะครับ
เอาล่ะนี่ก็เป็นตำราความเชื่อโบราณนั่นเองนะมาในส่วนของเว็บบอร์ดกันบ้างค่ะอาจารย์
ครับตำราความเชื่อวันนี้แหละครับ ใช่ ว่าอย่างไร
คุณพรเทพบอกเสี่ยงโชคไม่ค่อยได้เลยค่ะเมื่อไหร่จะมีโชคบ้าง
นะครับคุณพรเทพเอาลายเซ็นนี้เสี่ยงโชคเสริมทรัพย์นะครับอย่าลืมคิดดีปฏิบัติชอบแล้วนั่งสมาธิกรรมฐานเยอะๆครับ
แล้วก็คุณวัชรินทร์ขอลายเซ็นเตโชธาตุแล้วก็อยากทราบว่าที่บ้านเนี่ยมีของดีอะไรบ้าง
ครับว่าอย่างไง มีคนดีอยู่ในบ้านแล้วก็มีสีกุรุเทพนะครับครูใหญ่อยู่ในบ้านหลายพระองค์ด้วยกันแนะนำขึ้นไปสีปักชามคู่หนึ่งแล้วก็มีโอกาสทำบุญประจำปีนิดนึงนะครับนี่ครับลายเซ็นครับ
เอาล่ะนะคะแล้วก็คุณผู้ชมเองนะคะก็สามารถติดตามชมรายการได้นะทุกวันพุธถึงวันศุกร์
ครับ ใช่เลยครับ
6 โมงถึง 1 ทุ่มครึ่งใครอยากจะเข้าร่วมพิธีอยากจะบูชากฤษครูหลังเลิกรายการแล้วสามารถโทรเข้าไปสอบถามกันได้นะคะวันนี้เวลาอาจารย์ฐานลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ
โทรมาครับ สวัสดีครับ